สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Ghost of Tsushima กัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับ เรื่องราวของเกมได้เริ่มขึ้นเมื่อกองทัพของมองโกนั้นได้บุกมายังเกาะซึชิมะ นั่นจึงทำให้ทัพซามูไรนั้นต้องเข้าต่อสู้ กองทัพซามูไรนั้นนำโดยชิมุระและตัวเอกของเรื่องอย่างจินซาไคได้เข้าต่อสู้กับพวกมองโกเพื่อปกป้องบ้านเกิดของตัวเอง แต่ทว่าก็เป็นการพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของทัพซามูไร และภาพสุดท้ายที่จินซาไคได้เห็นนั้นก็คือ ท่านชิมุระนั้นถูกจัดการโดยโกตุนข่านแม่ทัพของฝ่ายมองโก หลังจากนั้นจินก็ได้ตื่นขึ้นมา พบว่าตัวเองนั้นถูกช่วยโดยผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูนะ เหตุผลที่เธอช่วยจินนั้นก็คือ เพราะอยากให้จินนั้นช่วยน้องชายของเธอทากะที่ถูกพวกมองโกจับไป แต่ทว่าจินเองก็ได้ข่าวเรื่องท่านชิมุระว่าเขายังไม่ตายและถูกจับไว้ที่ปราสาทคาเนดะ นั่นจึงทำให้จินซาไคนั้นตัดสินใจที่จะช่วยลุงของเขาท่านชิมุระก่อน เพราะหากทัพซามูไรได้ผู้นำทัพกลับคืนมา ก็จะสามารถรวบรวมกองทัพและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกมาก ส่วนทางยูนะเองก็ได้แยกตัวออกไปเพื่อเตรียมทางหนีไว้ให้ จินนั้นได้บุกไปยังปราสาทคาเนดะแบบวิถีซามูไร ซึ่งก็คือการเข้าปะทะกันซึ่งซึ่งหน้า จนทำให้จินนั้นได้เข้าต่อสู้กับโกตุนข่าน แต่ทว่าก็เป็นการพ่ายแพ้ครั้งที่สองของจิน โกตุนข่านนั้นได้จับจินโยนลงสะพานไป แต่ทว่าจินนั้นก็กลับรอดชีวิตมาได้ หลังจากนั้นจินก็ได้ไปรวมตัวกับยูนะเพื่อไปช่วยน้องชายของเธอ ทากะ ที่นี่เองจินได้ถูกบังคับเข้าสู่วิถีแห่งโกสหรือก็คือการลักลอบเข้าไปและฆ่าคนอื่นจากด้านหลัง โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว เพราะหากพวกมองโกได้รู้ว่าซามูไรบุกมา พวกเขาจะฆ่าเชลยทิ้งทันที หลังจากฆ่าพวกมองโกจนหมดแล้ว พวกเขาทั้งสองก็ได้ข้อมูลจากเชลยที่ช่วยไว้ว่าทากะนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ เขานั้นถูกย้ายไปยังอ่าวอาซาโมะ หลังจากทราบข่าวนี้จินก็ได้ขอแยกตัวออกไปชั่วคราว เพื่อรวบรวมกองกำลังไว้ช่วยท่านชิมุระยามที่บุกปราสาทคาเนดะ จินนั้นได้ไปพบกับอาจารย์อิชิกาวะ มือธนูที่เก่งที่สุดในเกาะซึชิมะ และท่านหญิงมาซาโกะแห่งตระกูลอาดาจิ และเพื่อนเก่าของเขาริวโซแห่งกลุ่มหมวกฟาง พวกเขาทั้งหมดนั้นตอบรับว่าจะมาช่วยจินในตอนที่บุกปราสาทคาเนดะ หลังจากนั้นจินก็ได้มารวมตัวกับยูนะ ก่อนที่ยูนะนั้นจะแนะนำเคนจิ ซึ่งเป็นพ่อค้าให้จินรู้จัก พวกเขานั้นได้วางแผนและแอบเข้าไปในเกวียนของเคนจิ เพื่อเข้าไปยังค่ายของพวกมองโกล โดยเคนจินั้นได้มอมเหล้าพวกมองโกลก่อนที่จินจะสามารถช่วยทากะน้องชายของยูนะออกมาได้ จินได้ให้ทากะและพวกยูนะเดินทางไปยังโรงหลอมโคมัตสึก่อน จินนั้นได้บุกไปยังอ่าวอาซาโมะอีกครั้ง และเข้าต่อสู้กับพวกมองโกลจนสามารถช่วยเหลือเชลยที่เหลือจากอ่าวอาซาโมะมาได้ หลังจากนั้นจินก็ได้ไปหายูนะที่โรงหลอมโคมัตสึก่อนที่จะให้ทากานั้นสร้างตะขอเพื่อไว้ใช้ปีนกำแพงตอนที่บุกปราสาทคาเนดะก่อนที่ควันไฟนั้นจะล่อพวกมองโกมา จินจึงได้เข้าต่อสู้กับพวกมองโกเพื่อปกป้องโรงหลอมโคมัตสึและสามารถเอาชนะพวกมองโกมาได้ หลังจากที่ทากะสามารถสร้างตะขอเหล็กได้เป็นผลสำเร็จ พวกเขาทั้งหมดจึงเตรียมตัวบุกไปยังปราสาทคาเนดะเพื่อช่วยเหลือท่านชิมุระต่อ จินนั้นได้รวบรวมกองกำลังของเขา แต่ก็ไม่พบวี่แววของริวโซแห่งกลุ่มหมวกฟาง แต่ทว่าเขานั้นก็ไม่สามารถรอต่อไปได้ พวกเขาทั้งหมดจึงได้บุกไปยังปราสาทคาเนดะและเข้าต่อสู้กับพวกมองโก จนจินก็ได้รู้ความจริงที่ว่าริวโซนั้นได้เข้าร่วมกับพวกมองโกไปแล้ว จินจึงไม่มีทางเลือก เขาได้เข้าต่อสู้กับริวโซที่เป็นเพื่อนเก่าของเขา และสามารถเอาชนะมาได้ แต่ทว่าริวโซเองก็สามารถหนีไปได้เช่นกัน จากนั้นจินจึงแอบเข้าไปในปราสาทจนสามารถช่วยเหลือลุงของเขาท่านชิมุระออกมาได้ ส่วนทางด้านโกตุนข่านเองก็ยกทัพขึ้นเหนือไปเพื่อยึดโทโยทามะต่อ ส่วนจินและลุงของเขานั้นได้เข้าต่อสู้กับพวกมองโกจนสามารถยึดปราสาทคาเนดะคืนมาได้ หลังจากทัพซามูไรได้ผู้นำทัพกลับคืนมาแล้ว พวกเขาจึงรวบรวมกองกำลังและเริ่มยึดปราสาทต่างๆจากพวกมองโกคืนมา เท่านั้นยังไม่พอชิมุระได้เริ่มหาพันธมิตรเพิ่มจนเล็งไปที่ยาริกาวะ แต่ทว่าที่ยาริกาวะนั้นเกลียดตระกูลชิมุระเป็นอย่างมาก เนื่องจากเรื่องราวในอดีต ยูนะจึงอาสาที่จะไปยาริกาวะเพื่อเจรจา เพราะเธอนั้นเติบโตขึ้นมาที่นั่น ส่วนทางด้านจินเองก็กลับไปยังตระกูลซาไคเพื่อเอาเกราะของตระกูลมาใส่ และก็ได้พบกับนายูริโกะก่อนที่จินนั้นจะขอให้เธอสอนวิธีสร้างพิษให้ หลังจากนั้นไม่นานนายูริโกะก็ได้จากไปอย่างสงบด้วยความชราภาพ จากนั้นจินก็ได้ไปรวมตัวกับยูนะและเข้าไปยังเมืองยาริกาวะเพื่อเจรจาก่อนที่พวกมองโกนั้นจะบุกเข้ามาในเมืองจินจึงได้เข้าต่อสู้กับพวกมองโกพร้อมกับพวกยาริกาวะจนทำให้พวกเขานั้นสามารถขับไล่พวกมองโกไปได้ นั่นจึงทำให้ยาริกาวะนั้นได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับกองทัพซามูไร จากนั้นจินก็ได้ไปพบกับชิมุระและได้ส่งคนไปยังแผ่นดินใหญ่เพื่อขอกำลังเสริมจากโชกุนพวกเขาได้เข้าต่อสู้กับพวกมองโกและคุ้มกันคนส่งสารจนสามารถฝ่าเรือของทัพมองโกไปยังแผ่นดินใหญ่ได้เป็นผลสำเร็จ ต่อมาจินก็ได้ข่าวของริวโซว่าอยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่ง จินจึงคิดจะไปจัดการกับริวโซ ทากะจึงอาสาที่จะช่วย จินได้เข้าปะทะกับพวกมองโกและกลุ่มหมวกฟาง และก็ได้เผชิญหน้ากับริวโซอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่านี่เองก็เป็นแผนของริวโซ เขานั้นได้วางกับดักจินจนจินนั้นถูกจับ ทากะที่ได้รู้เรื่องว่าจินนั้นถูกจับจึงพยายามที่จะมาช่วย จนทำให้เขาก็ถูกจับไปอีกคนหนึ่ง โกตุนข่านได้เข้ามาพูดคุยกับจินและเสนอให้จินนั้นร่วมมือกับเขา แต่ทว่าก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เขาจึงได้ยื่นดาบให้ทากะและสั่งให้ทากะนั้นฆ่าจินเสีย แต่ทากะก็ได้หันดาบไปหาโกตุนข่าน นั่นจึงทำให้ทากะนั้นถูกโกตุนข่านปลิดชีพลง จากนั้นไม่นานยูนะก็ได้เข้ามาเพื่อช่วยจินและทากะ และก็ได้พบกับศพของทากะ พวกเขาทั้งสองนั้นได้ฆ่าพวกมองโกและกลุ่มหมวกฟางทิ้งทั้งค่าย ส่วนริวโซและโกตุนข่านนั้นได้หนีออกจากค่ายไปแล้ว หลังจากฝังศพของทากะเรียบร้อยแล้ว จินและยูนะก็ได้ไปรวมตัวกับชิมุระเพื่อเตรียมเปิดศึกครั้งที่สองกับพวกมองโก ชิมุระนั้นได้รวบรวมกองกำลังและได้เริ่มบุกเข้าต่อสู้กับพวกมองโกอีกครั้งหนึ่ง จนสามารถเริ่มยึดพื้นที่ต่างๆคืนมาได้ แต่ทว่าโกตุนข่านเองก็ศึกษายุทธวิธีของพวกซามูไรมาเป็นอย่างดี เขานั้นจึงวางกับดักและได้ระเบิดสะพานทิ้ง จินจึงไม่มีทางเลือก เพราะหากปล่อยไว้แบบนี้ซามูไรอาจจะพ่ายแพ้เป็นครั้งที่สองก็ได้ เขาจึงใช้วิธีแหกโกลและได้แอบเข้าไปในค่ายของพวกมองโก และได้วางยาพิษพวกมองโก จนเขาได้ปะทะกับริวโซอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้จินสามารถจัดการกับริวโซและสังหารเขาลงได้ แต่ทว่าการกระทำในครั้งนี้ของจินนั้นผิดหลักการของซามูไรทำให้ชิมุระนั้นไม่มีทางเลือก จึงได้สั่งจับกุมจินเข้าไปขังไว้ในคุก ก่อนที่เคนจินั้นจะมาช่วยจินให้แหกคุกออกมาได้ จินนั้นได้หนีจากค่ายของพวกซามูไรและได้เดินทางขึ้นเหนือเพื่อไปพบกับยูนะ หลังจากจินได้พบกับยูนะแล้ว พวกเขาทั้งสองจึงได้ยึดค่ายค่ายหนึ่งมาจากพวกมองโก ก่อนที่พวกเขาจะได้ข่าวว่าโกตุนข่านนั้นมีแผนที่จะเดินทางออกจากเกาะซึชิมะเพื่อไปยังแผ่นดินใหญ่ จินจึงได้รวบรวมพรรคพวกของเขาทั้งหมดเพื่อเปิดศึกครั้งสุดท้าย และยังได้แอบเข้าไปในค่ายของชิมุระก่อนจะเขียนจดหมายไว้ให้เรื่องแผนการการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับโกตุนข่านที่โจงากุ และจินเองก็หวังว่าชิมุระนั้นจะมาช่วยเขา จินและพรรคพวกได้เข้าปะทะกับพวกมองโก ก่อนที่ทัพซามูไรของชิมุระนั้นจะมารวมตัวกับพวกจิน นั่นจึงทำให้จินนั้นได้เข้าปะทะกับโกตุนข่าน การต่อสู้ครั้งที่ 3 ของซามูไรและมองโกจึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้จินสามารถสู้กับโกตุนข่านและสามารถสังหารเขาลงได้ในที่สุด หลังจากจบศึกจินนั้นได้สารจากชิมุระ จินจึงได้เดินทางไปพบกับชิมุระ พวกเขาทั้งสองนั้นเริ่มพูดคุยเรื่องความหลังกัน ชิมุระนั้นได้เล่าถึงเรื่องที่โชกุนนั้นสั่งยุบตระกูลซาไค และยังรวมถึงเรื่องที่ชิมุระได้คำสั่งจากโชกุนให้สังหารจินทิ้ง ทั้งสองจึงได้เข้าต่อสู้กัน ศึกระหว่างซามูไรทั้งสองนั้นจบลงด้วยชัยชนะของจินซาไค ในที่นี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะสังหารชิมุระทิ้งตามวิถีเกียรติแห่งซามูไรหรือเลือกที่จะปล่อยเขาไปได้ แต่ทว่าไม่ว่าจะเลือกตัวไหนบทสรุปก็จะจบลงคล้ายๆกัน จินนั้นจะแยกตัวออกไปและกลายเป็นอาชญากรที่ถูกหมายหัวโดยซามูไร แต่ทว่าเขานั้นยังมีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่ นั่นก็คือการจัดการกับพวกมองโกที่หลงเหลืออยู่ในเกาะซึชิมะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง Ghost of Tsushima สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ